สวัสดีครับ มาพบกับกระผมอีกแล้วเช่นเดิมและเช่นเคยทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาตามหาเหรียญเหมือนเดิมแหละครับ ผมอยากได้นะครับ ในคลิปนี้ผมให้ราคาแพงสูงสุดเหรียญละ 5,000 บาทนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นั้นเป็นเหรียญชนิดราคา 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2561 นะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่ทุกแบบและไม่ใช่ทุกเหรียญที่จะมีราคานะครับ มีทั้งแบบที่ยังไม่มีราคา และแบบราคาแพงที่ผมตามหาในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้นั้นไม่จำเป็นต้องดูทางด้านหน้าของเหรียญเลยนะครับ จุดสังเกตความแพงนั้นอยู่ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แต่ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ เป็นตัวอย่างภาพเหรียญที่ยังไม่มีราคาผมยังไม่รับซื้อนะครับ เป็นแบบปกตินะครับ ถ้าแบบนี้ยังหาง่ายอยู่นะครับ ยังสามารถได้พบเจออยู่ทั่วไปในระบบหมุนเวียนอยู่นะครับ ผมจึงไม่รับซื้อนะครับ ยังไม่มีราคาตามท้องตลาดเลยนะครับ ถ้าแบบนี้นะครับ ส่วนแบบที่มีราคาแพงที่ผมตามหานั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมก็แล้วกันนะครับ ให้สังเกตทางด้านหลังของเหรียญอย่างเดียวเลยนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้จดจำภาพเลยนะครับ หรือว่าจะแคปหน้าจอขยายดูใหญ่ๆ ก็ได้นะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ เหรียญแบบนี้เรียกว่าเหรียญหลังแบบนะครับ มีราคานะครับ หากใครมีนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพผิวของเหรียญนั้นสวยๆเดิมๆหน่อย ผมให้เหรียญละ 5,000 บาทนะครับ ด่วนด้วยนะครับ ผมรับซื้อด่วนนะครับ หากว่ามีอย่าลีลานะครับ ถ้าสภาพเหรียญนั้นผิวสวยๆเดิมๆผมให้เหรียญละ 5,000 บาท แต่ถ้าหากว่าสภาพของเหรียญหย่อนสวยลงมาอีก ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ หากมีนะครับก็สามารถส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนั้นก็เป็น ID Line นะครับ ผมใส่ไว้ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ แล้วก็เวลาถ่ายภาพมาให้ผมดูนะครับ กรุณาถ่ายแบบชัดๆด้วยนะครับ และเป็นเหรียญที่ท่านมีอยู่จริงๆนะครับ ไม่ใช่ไปก๊อปปี้ภาพมาจากที่อื่น ส่งมาให้ผมดูนะครับ แบบนั้นผมอ่านอย่างเดียวผมไม่ตอบนะครับ เพราะถือว่าไม่ใช่เหรียญที่ท่านมีอยู่นะครับ ต้องเป็นเหรียญที่ท่านมีอยู่จริงๆนะครับ ถ้าไม่ตรงกับที่ผมตามหาในคลิป ผมอ่านเฉยๆผมไม่ตอบนะครับ แต่ถ้าตรงกับที่ผมตามหา ผมจะประเมินราคาให้ฟรีๆ ถ้าท่านพึงพอใจกับราคาที่ผมให้ไป ผมก็รับซื้อนะครับ แต่ถ้าว่าไม่พึงพอใจกับราคาที่ผมให้ไป ท่านจะเก็บไว้ก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ ในคลิปนี้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ จดจำภาพไว้นะครับ เป็นเหรียญหลังแบบนะครับ หากใครมีก็สามารถส่งรูปมาให้ผมดูได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็เป็น ID Line นะครับ ผมใส่ไว้ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ